ต่อจาก EP ที่แล้วเราก็จะมาขยายเรื่องสีในองค์ประกอบศิลป์กัน
ซึ่งเรื่องสีมีเยอะมาก
และสายเส้นแบบเรามาเล่าเรื่องสีก็จะหนึบๆนิดนึงนะคะเข้าเรื่องทฤษฎีสีหรือ color theory ข้อมูลถ้าไป
แหล่ง
search ใน Google ก็จะมีเยอะมากแต่ละที่ก็จะมีการนิยามที่แตกต่างกันไป
ซึ่ง
เราก็แอบขี้เกียจนิดนึงเลยเอามาจากแหล่งที่รวบยอดทั้ง CMYK แล้วก็ RGB ซะเลย
ซึ่งคนคิดค้น color theory
ใช่ค่ะนิวตันฮะนี่ก็คือกงล้อสีของพี่เขาเฮียเขาจัดกลุ่มสีออกเป็น
หืม ซึ่ง
3 กลุ่มก็คือสีขั้นที่
ซึ่ง
1 2 3
นั้นสิ่งที่ตามมาก็คือ colors properties
หรือค่าสีที่เราคุ้นๆกันในบทเรียนนั่นเอง
จะแบ่งออกเป็น
Hue ค่าสีที่แท้จริง หรือสีสันจริง ๆ หรือเม็ดสี Chroma แสดงถึงความบริสุทธิ์ของสี ระดับความเข้มอ่อนที่ผันแปรไปตามที่เจือดำหรือเฉดสีที่เจือเทาหรือโทนสีที่เจือขาวหรือ
และ
tint เนื่องจากใน demo ใช้สีน้ำ
จึงขอใช้น้ำแทนสีขาวนะคะ
Lighting ค่าความอิ่มตัวของสีตัวรู้สึกว่าค่า
ส่วน
lighting จะแปรผันตรงกับค่า hue ถ้าค่า
ถ้า
pigment สูงค่าพลังสีก็สูงค่า lighting ก็สูงตามกลุ่มสีแสงกลุ่ม
ใน
RGB กลุ่ม UX UI ก็เห็นชัดกว่านะคะ
ต่อไปคือกงล้อสีและทฤษฎีการเลือกใช้สี
เริ่มจาก color wheel ก่อนเลย แม่สีหรือสีขั้นที่ 1 มีน้ำเงินเหลืองแดง สีขั้นที่ 2 คือสีที่ผสมจาก 3 สีนี้มีสีเขียว สีส้ม แล้วก็สีม่วงคือสีขั้นที่
มา
3 ก็คือสีที่ผสมระหว่างสีขั้นที่
สี
1 และสีขั้นที่ 2
ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีก 6 สี
ต่อไปคือ color scheme หรือ color harmony ทฤษฎีการเลือกใช้สีในงาน monochrome หรือการนำสีเดียวมาใช้แต่10 เฉด100โทนก็สีเดียว
Analogous
สีคล้ายคลึงกัน การใช้สี 3 สีที่อยู่ข้างกันตรงไหนของวงล้อก็ได้มาใช้ในงาน แต่ตรงตัวคือสีที่เติมเต็มซึ่งกันและกันตำราเรียกสีคู่ปฏิปักษ์เพราะถ้านำสีคู่นี้มาผสมกันจะได้สีอูสถ้าในแง่ของแสงสีคู่นี้จะเติมเต็มกันจนเป็นแสงขาว
Complementary ตำ มาคือการ
ใช้สีที่อยู่ข้างคู่สีปฏิปักษ์
5 Triad
การเลือกใช้สีในวง3สีที่ต้องอ้างอิงจากระยะที่เท่าๆกัน
ต่อไปคือ Tetradic
จาก tetra ที่แปลว่าสี่
คือการเลือกใช้สีใน
กลุ่ม complementary 2 คู่ตรงไหนก็ได้ แต่ต้องระวังเรื่อง balance ของสีโทนร้อนเย็นด้วยนะ
ข้อสุดท้ายคือ Square
หลักการเหมือน tetradic แต่คู่สีที่ใช้ต้องตั้งฉากกัน ถึงแม้ว่านี่จะเป็นหลักการในการมาใช้อย่าลืมโทนสีของภาพรวมที่จะส่งผลต่ออารมณ์ของงานด้วยนะ
อย่า ที่
เฮ้คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ